เป็ดกันก็คือแบบมีแค่พวกเรา
อ่า
แล้ว ได้ประมาณหนึ่งสังสรรค์กันได้สักพักหนึ่งเราก็แบบ มีการ
อะไร อาลิสคืออะไร
มีการแบบ
ก็คุยกันอยากมีการคุยกัน
คุยกัน
และผมทราบข่าวมานะนี้ว่านุ่นเขาก็ไม่ค่อยจะกล้าดื่มเยอะเท่าไหร่ตอนแรก
ครับ อ่าฮะ
หรือเปล่า
ครับ ครับ
ใช่ป่ะ แล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นอีก
ก็ คือมันไม่ใช่ว่ามาเก๊าไม่เหมือนเก่าแต่แต่
ท้องฟ้าท้องฟ้ามาเก๊าไม่ท้องฟ้ามาเก๊าตอนกลางคืนเป็นไงบ้าง
ฮะ สวยดีมากพี่อยู่อย่างเงี้ย วันนั้นนอนดูดาวครับนอนดูดาวไม่มีอะไรเยอะ
เป็นการฝึกรอดอครับเรามีการฝึกรอดอที่มาเก๊าหลังจากแบบสังสรรค์กันเสร็จ
เออ คือผมนอนดูดาวพี่ฟิล์ม
นอนที่พื้น
นอนคืนทั้งคู่
นอนแบบหมอบๆลงไป
เหตุจากว่าเออเราก็มีความสุขหลังเลิก
อ่
มีความสุขหลังเลิก
งานได้เจอ
าสนุกสนุก
งาน
แฟน
กันนะครับ
สนุกสนุก
ๆอ่าที่มาเก๊าได้เจอแฟน
ใช่
ก็เลยเรียกว่ามาเก๊าไม่เหมือนเก่า
ๆอ๋อ
คือมาเก๊าอ่ะเหมือนเก่าแต่เราอ่ะไม่เหมือนเก่า
แต่เราไม่เหมือนเดิม
อ่า
แล้วในคืนนี้มากับมาเก๊าไม่เหมือนเก่า
อ่า
ผมก็เลยพูดออกมาทั้งที่ผมไม่รู้ตัวเลยตอนนั้น
อืมแต่ผมทราบข่าวว่าตอนแรกคุณก็ไม่ค่อยจะกล้าเท่าไหร่เพราะกูกลัวจะซ้ำรอย